คนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่าเกมเครื่องดูดฝุ่นในตำนานนะ ซึ่งผมบอกตามตรงว่าเกมนี้แม่งโคตรตำนานจริงนะ ถ้าใครที่เคยดูช่องผมน่าจะประมาณเกือบ 2 ปีนะแต่เกมนี้นะครับได้กลับมาในปี 2024 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ครับ ทุกคนก็ยังน่าจะจำกันได้นะครับ คือดูจากหน้าตาแล้วนั่นคือเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ซึ่งไอตัวนี้มันเป็นหุ่นยนต์ไง เป็นหุ่นยนต์ครึ่งเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้มันได้กลับมาแล้วนะ เอาง่ายๆเกมชื่อว่า Pis อ่านว่าไม่รู้กูอ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวก็หาว่ากูแปลผิดนะครับ โอเคมา ตอนนี้เราได้ทำการเริ่มเกมแล้วนะครับ โอ้โห แค่แบบมึงเริ่มไวชิบหายเลยอะ คือกูยังไม่ได้แทบตั้งหลักเหี้ยเลยนะครับ แม่งแบบเริ่มซะแล้วนะครับไป เดี๋ยวนะวันนี้เราก็ต้องมาเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกของเล่นเฮ้ยไม่ใช่ของเล่นดิ ก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นแหละ โอ้ยอะไรก็ไม่พร้อมเลย โอเคมา ถึงเวลาแล้วนะทุกผู้ชม ถ้าคลิปนี้มีเสียงลมขออภัยด้วยนะ มา ตอนนี้แม่งก็มาแล้วนะครับ โอกาสที่เป็นนักฆ่า 5% นะครับ ดูดิครับว่าจะเป็นใคร โอ้โห เป็นเพื่อนครับ คือไม่ได้เป็นกูนะ ใช่ครับ มา อันดับแรกคือมันต้องทำอะไรต่อวะ แล้วมึงให้กูหาอะไรวะเนี่ย คือผมก็ไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับ คือแม่งมันกลับมาแล้วนะ อ๋อ ให้หาน้ำเปล่ากับไอติม แล้วก็อะไรวะ โอเคนี่ไง น้ำเปล่าใช่ไหม น้ำเปล่า โอเคได้มาแล้วนะครับ โอเค แล้วมึงก็ต้องหนีตัวเคียนอีก มึงไปยัง มึงอย่านะมึงไอสัตว์หมานี่เดี๋ยวโดด เดี๋ยวโดด โอ้โห แม่งแคมป์อีก โอ้ย กูขอนี่หน่อยครับพี่ อะไรอะไร โอ้โห เกือบแล้วครับ คืออย่าตายเป็นอันขาดนะตายนี่คือจบเลยนะเนี่ย คือมีโอกาสประมาณ3ชีวิตเลย โอเค ใส่บีดีเฮ้ย มันมาแล้ว โอ้กูโดนจนได้ โอ้โหเอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โห กูขอแบบตั้งหลักหน่อยไม่ได้ไงพี่ โอ้โห เสียไป1ดอกเลยกู ไอ้เหี้ย โดนตอกไอ้เหี้ย คือมึงกะจะไม่กูใส่เลยเหรอวะเนี่ย คือมึงก็ใจเย็นก่อน ไอ้เหี้ยกูต้องรักษาระดับดีๆแล้วเนี่ยวันเนี้ย แล้วเกมนี้ก็เสือกวิ่งหนีไม่ได้อีกนะ คือถ้าโดนโจมตีก็น่าจะวิ่งได้อยู่นะครับ เออ แม่งโคตรเหี้ยเลยอะ มึงอย่าแคมป์นะกูขอร้อง เหี้ยเสียไปดอกหนึ่งแล้วนะครับ โดนตอกเป็นดอกหนึ่งนะครับ โอ้โห มันมาอีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย มันซวยเกินพี่ โอ้ ใจเย็นก่อนครับพี่ โอ้โห มึงกะจะไม่กูโกรธเลยเนาะเหี้ย มึงแคมป์ปะเนี่ยไอ้สัตว์ มึงไปยังไปยัง อย่านะ อย่านะ เหมือนรอบ คือการที่เราจะเป็นไอ้เครื่องดูดฝุ่น คือมันไม่ใช่บอทนะ มันต้องแบบมีพวก player เนี่ยที่เล่นเป็นหนึ่งในนั้น มันมีโอกาสประมาณ 5% นะที่จะได้เล่นเนาะ มา กูว่ามึงน่าจะไปแล้วนะ เออ รีบใส่ รีบใส่เลย โอเค ได้แล้ว โอเค เหลืออะไรรู้ไหมอุ้ยเคี้ยมันมาแล้ว โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว อะไรเนี่ย ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ย ยังดีนะที่มึงไปไล่ล่าเพื่อนอ่ะ เออ โชคดีไปกู โอเคมา หาไอติม แล้วไอติมมันอยู่ไหนวะ คือที่ผมหาต้องหาก่อนก็คือไออะไรนะ ไอผลไม้อ่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮียแม่งมาเลยว่ะ เพื่อนเพื่อน ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า ไม่อยากเสียไปรอบที่2แล้ว เหลือไอ้ผลไม้อะผลไม้อยู่ไหนวะ นี่ไงเราต้องหา คือมันแบบมันมีไกด์บอกแล้ว นี่ไงเจอละ โอเค เก็บมาเลยนี่ไงได้มาละ มา โอ้โห รอบนี้มึงเปิดมาก็เอาซะแล้วนะคือแบบมึงเร็วไปไหมพี่ มา คือกูหวังว่าเกมนี้ไม่มีเพลงลิขสิทธิ์กันแล้วกัน ถ้าโดนขึ้นมาไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ เออ กูโดนลิขสิทธิ์ไปกี่รอบเลยไม่รู้นะครับ ต่อให้กูแบบปลดล็อกซาแล้วได้ผ่านก็เถอะ แต่คือไม่น่าไว้ใจดี โอเคได้มาละ เหลือแค่ไอโซนไอติมนะ ไอติมมันอยู่ไหนวะ ไอติมอยู่ไหน ไอศครีมนะ ไอศครีม ไหนวะไอศครีม มันน่าจะอยู่ช่อง freeze นะผมว่า ต้องดูดีๆนะครับ โอเค อันนี้มันเป็นไอติมแท่งนะครับ โอ้โห ไม่มีเลยอ่ะ มีแต่อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไอติมโคนอ่ะ มีไหม ไม่มีเลยอ่ะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ละอย่างมึง กูตายแน่จังหวะเนี้ย ถ้ามันมาจริงอ่ะ คืออย่าพลาดเป็นอันขาดนะ โอเค หรือว่ามันอยู่ช่องนี้ป่าวะ ต้องดูดีๆนะ เจอยังวะ อุ้ย ตรงนี้มีเหรียญว่ะ เก็บหน่อย โอเค ได้เหรียญมาครับ เก็บไป เอ้า อะไรอ่ะ ถือสามารถนำไปที่ ATM โอ้โห คือกูเอาอย่างอื่นได้ไหม ไอติมมันไม่เจอเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย มัน drop ยากจังวะ โซนเนี้ยมันไม่มีเลยอ่ะ มึงอย่ามานะ กูขอร้อง โอเค กูขอเอาไอ้นี่มาใส่ก่อนแล้วกัน โอเค ใส่ไป เรียบร้อย ได้เงินมา20 บาทนะครับ แล้วไหนวะไอติมเอ้ยเฮียมันอยู่ไหน เอ้ยเฮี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 ยอย่าอย่าอย่ามึงอย่ามึงอย่า มึงรู้นะ มึงแคมป์อ่ะไอสัตว์ ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> กูว่าไอติมน่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ ไอ้นี่มันโซนเค้กนี่ โซนเบเกอรี่ มีโซนหลายโซนมาก แล้วคือไอติมมันอยู่ไหนวะ นี่โซนฟาสต์ฟู้ดนะ คือมึงให้หาอะไรวะ ก็หาไอ้นี่ โอเค นี่เฟรนช์ฟรายนะ โอเค เฟรนช์ฟรายอยู่ไหนวะ นี่ไงไอติม โอ้โห ก่อนจะเจอ มาเฮียเจอแล้วไปใส่แล้วเน่ เป็นไงล่ะ เวลาแม่งก็มีจำกัดอีก ไม่รู้เพื่อนแม่งช่วยหรือเปล่าเนี่ย แม่งหาให้กูช่วยคนเดียวไม่ได้นะเพื่อ กูแม่งเสียไปแล้วดอกหนึ่งครับ โอ้โห ไม่น่าเสียเลยอะ คือถ้าตายไม่กี่รอบคือจบเลยนะ ไม่รู้มันจะแคมป์ป่าวะ คือต้องดูดีๆนะ ไอ้เหี้ยระวังด้วย ระวังโดนเกย์ต่อครับ ไอ้เหี้ยขึ้นฝุ่นแม่งเป็นเกย์ไอ้เหี้ย ได้แล้วเรียบร้อย นี่ เป็นไงล่ะ ได้มาแล้ว เหี้ยระวังด้วยนะ ไม่รู้แม่งมาอยู่ไหนนะ คือต้องระวังดีๆ คือไม่รู้ว่าเพลงเกมที่กูเล่นแม่งจะมีเพลงไหมนะ คือแบบกูระแวงไปหมดละ โอเคมา ตรงนี้เราต้องหาเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายนี่ไงเจอละ โอเคมา ได้มาสักที ก่อนจะได้แต่ละอัน อ๋อ มันก็อยู่โซนไอ้นี่ โซนฟาสต์ฟู้ดเนาะ โอเคมา แล้วก็เอาไปใส่เลยฟึบนี่อันดับแรกหาไข่นะครับไข่อยู่ไหนวะ ต้องหาไข่ให้เจออันนี้ต้องใช้อะไรบ้างโอ้โหเพื่อนตายแล้วชิบหายไง แม่งไม่เหลือแล้วครับผู้ชมไอ้เหี้ยตัวนี้เอาไอติมไอติมอยู่ไหนนี่ไงไอติมไอติม โอเคโอเค ไม่รู้นะรอบนี้ผมจะผ่านแบบง่ายได้เปล่าแต่มันก็คือแล้วแต่ฝีมือกูนะ ง่ายๆอยู่แต่คือต้องระวังด้วยนะเพื่อนแม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะ อันนี้เบอร์เกอร์หาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์อยู่ไหนนี่ไงเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เนี่ยเบอร์เกอร์โอเค ใส่ไป เฮียระวังด้วยนะ แม่งคือรอบคือเกมภาค2เหมือนมันสมบูรณ์อุ้ยเฮียแม่งเอ้ย อะไร อะไรของคุณอีเฮียมันมาแล้ว เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ โอ้โหมึงเป็นคุณยาย speed ปะเนี่ยมึงเร็วเกินกูตายแน่จังหวะเนี้ยจะไปเหลือเหรอ ไอ้เฮียไม่เหลือแล้ว แม่งวิ่งเร็วเกินแล้วใครจะวิ่งทันแบบเนี้ยมันเร็วเกินอ่ะชงดิแม่งโคตรเหี้ยเลยเหลือแค่กูคนเดียวละ ตายแล้วชีวิตนะครับมีเหลือแล้วนะครับ จบกันนะครับ กับความหล่อเท่ของกู อุตส่าห์รอดมาถึงทุกวันนี้แม่งเพื่อนตายกันหมดเลยอ่ะเหลือแค่กูคนเดียวไอ้เหี้ย ระวังด้วยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรอ่ะ โอ้โหตายแล้ว กูตายแน่กูตายนั่นไงกูตายแม่งมี cutscene ด้วย cutscene ในการตายแม่งโคตรเหี้ยเลยอะโอ้โหตายเลยกู เพื่อนแม่งมันไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยอ่ะโอ้โหตายซะงั้นนะครับ โอเค โอ้โหมึงยังจะมีฟื้นคืนชีพอีกเหรอวะ แล้วไงต่อจบแล้วเหรอ เอ้าจบแล้วเหรอ เอ้าจบแล้วโอ้โหเหลือแค่กูคนเดียวตายซะงั้น แม่งเอ้ย ไม่น่าเลยอ่ะตายครับโอ้โหกูก็ไม่ต้องแปลหรอกมันไล่ล่าแค่คนเดียวเพราะเพื่อนแม่งตายทั้งหมดเลยอ่ะโอ้แม่เราใหม่รอบนึงอะโอ้โหแม่งเอ้ย คือแบบมันเร็วเกินแล้วใครจะวิ่งหนีทันวะไอ้เหี้ยมึงดูดิโคตรโกงไอ้เหี้ย ป้าไปแล้วไอ้ชาย มา เดี๋ยวรอบนี้กูไม่เฟลแน่กูบอกเลย กูเฟลไปกี่รอบแล้วไม่รู้เนี่ยไอสัตว์มาเอาเหรียญซะหน่อยจะได้แบบ จะได้เอาไปซื้อของเนาะ เอาเหรียญไป คือมันเก็บได้ประมาณสูงสุด100ชิ้นนะเก็บไปนะเอาพวกเหรียญหรือไปซื้ออะไรก็ช่างหรืออะไรนะ แม่งโคตรเร็วชิบหายเลยอะแล้วใครจะวิ่งหนีทันวะแบบเนี้ย คือมันเก็บได้ประมาณแบบคือการเก็บมันจะประมาณแบบ20นะ ไม่รู้ว่าใครเป็นนะรอบนี้ใครวะน่ะ กูว่าคนอื่นนึกว่าเป็นกูครับถ้าเป็นกูจริงป่านนี้กูคงเล่นไปแล้วนะ มา ไอ้เหี้ยทำไมเหรียญมันเก็บไม่ได้วะเอ้า ช่างแม่เลยสัตว์ คือโยนทิ้งได้ไหมวะมันโยนไม่ได้อ่ะ มา อันดับตอนนี้แหละผมจะไม่พลาดไปครั้งที่สองแน่นอนนะกูบอกเลย แม่งเพื่อนแม่งตายกันหมดเลยแค่กูคนเดียวไม่ต้องแปลอะไรเหี้ยแล้วมันก็มี cutscene แม่งสูตรกวนตีนอีก โคตรเหี้ยเลยมึงโอ้โหตายแล้วชีวิต กูนี่อย่างเงื้อเลยอะ ถ้าผมรอดเป็นพระเอกก็น่าจะดีนะครับแต่แม่งกูไม่ได้เป็นพระเอกไง ถ้ากูรอดเป็นคนเดียวก็ถือว่าเท่นะ โอ้โหอันนี้มันไม่มีชีสอะ มันต้องหาอะไรวะไอ้นี้โซนน้ำเปล่าหาไอ้ฟักทองเนี่ยฟักทองโอเคฟักทองโอ้โหแล้วมันถือแล้วมันทิ้งไม่ได้เออเนี่ยมันทิ้งได้อยู่โอเค แค่กดตรงนี้ก็จบละ กูเพิ่งเล่นครั้งแรกไง ก็ต้องฝึกฝนไงเกมเนี้ย โอเค อันดับแรกต้องหาไข่นะครับไข่อยู่ไหนวะ มันจะเป็นไข่แพ็คผมว่าไอโซนนั้นน่าจะอยู่แน่นอนนะผมคิดว่าเนี่ยหาน้ำเปล่าก่อนน้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่าครับ โอเค ถ้าหากเราทิ้งของนานของมันจะเน่าเนาะ โอเคมา คือมึงเอาของแล้วก็หนีเนี่ยนะ what the fuck โอเคได้ไปละ กูหวังว่าจะไม่พลาดไปครั้งที่สองแล้วกันโอ้โหมันมาแล้วมึงอย่าเอากู ทำไมมึงต้องเอากูคนอื่นมีเยอะแยะทำไมมึงเอากู คนอื่นมีเยอะแยะทำไมมึงต้องเอากู ไอ้เหี้ย มึงบ้าไปเลยไอ้ชาย มึงเอากูทำไมมึงเอาคนอื่นสิ โอ้โหมึงเอาแต่กูคนเดียวมึงบ้าไปแล้ว โอ้โหทำไมมันต้องเป็นกูตลอดเลยวะแม่งโคตรซวยเลยอะไอ้เหี้ยอะมึงเพื่อนติดกลับไปเลยนะมึงไม่รู้ว่ามันจะไล่ล่ากูอีกหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยดูจากเครื่องหมายแม่งเหี้ยทำไมมันไล่ล่ากูอะโอเคสลัดหลุดแล้วก่อนจะสลัดหลุดได้ไอ้เหี้ยอย่างดีนะที่เพื่อนเป็นตัวล่อซะก่อนอะ โอ้โหเป็นกูตลอดเลยอะมึงอย่านะมึงอย่านะกูขอร้องโอเค อย่างน้อยก็ไม่ใช่กูอะ มาไม่รู้ว่าเพื่อนจะทำผ่านยังคือผ่านไปกี่ไม่รู้มันช่วยจริงป่ะเนี่ยไอ้เพื่อนเวเนี่ยโอเคยังดีนะที่เหลือ3ชีวิตอยู่พอดีเนาะ ต้องเก็บรักษาไว้นะเนี่ยแล้วไข่มันอยู่ไหนวะนี่ไงไข่โอเคได้ไข่ละเฮ้ยมึงก็เอาสิไข่มึงเนี่ยโอ้โหเอาไม่ได้อีกบั๊กเอา โอ้โห เน็ตมึงหลุดอีก โอเคนะครับแม่งโอ้โหคือกูเล่นอยู่ดีแม่งเสือกเน็ตหลุดเฉยเลยโอ้โหต้องมาเล่นใหม่แล้วกูโอ้ ไม่น่าเลยอ่ะทุกชมโอ้โหคือมันกาดจะผ่านอยู่แล้วอ่ะแม่งเสือกหลุดอีกถ้าหลุดไปครั้งนี้คือแบบไม่อยากจะพูดจริงๆอ่ะ โอ้โหเสือกหลุดไงเอาง่ายๆครับมาตรงนี้มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยตรงโต๊ะเนี้ย ตรงนี้มันน่าจะมีตู้เซฟเนาะผมว่า โอเคครับมาเราก็อยู่ห้างโง่ๆแห่งหนึ่งนะครับ แต่แล้วว่าเราสามารถเอาเหรียญได้นะ แต่อย่าเพิ่งเอาแล้วกันนี่ไงว่าไงเครื่องดูดฝุ่นโอ้โหแกก็หน้าตาก็ปกตินะแต่ตอนหลังๆเนี่ยแกแม่งเริ่มโหดไล่ฆ่าคนเลยทีเดียวนะครับ แม่งโอ้โหกูไม่น่าไว้ใจว่ะไอ้เหี้ยแล้วแม่งอยู่ใกล้ๆแล้วนะ โอ้โห 3.7%เลยนะคือแบบเป็นยากจริงนะเนี่ย คือมันจะสุ่มไงว่าใครจะได้เป็นไงเอาง่ายๆมา อันดับแรกนะครับคือกูขอเล่นเป็นคนให้ผ่านก่อนเถอะมาหาขนมเลหาอาหารหมาโอ้โห หาอะไรวะหาตุ๊กตาเหรอ มันเป็นตุ๊กตาแมวนะ แล้วตุ๊กตาแมวมันอยู่ไหนผมว่าตุ๊กตาแมวน่าอยู่โซนนั้นหรือเปล่าโอ้นี่ไงโอเคมา ถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองที่หน้ามันดิโอเคมาใส่ไปฟึบ เรียบร้อยโอเคเหลือแค่ขนมเลครับขนมเลน่าอยู่โซนนี้แหละผมว่า แต่ต้องดูดีๆครับมันจะเป็นซองไงนี่ไงมีไม้เหล็กด้วย นี่ไงไม้เหล็ก สามารถทำให้ฆาตกรตกใจได้ มา <laughs> มึงเข้ามาดิเดี๋ยวกูจะเอาไม้เหล็ก เสียบหน้าแม่งมาเลยออกมามึงอยู่ไหนมึงออกมาดิ คือมันต้องกดตรงไหนวะ ไม่รู้นะ หรือว่ามันต้องให้กด คือถ้าฆาตกรมามันแบบเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วว่าไงเพื่อน เฮ้ยมึงเข้ามาหน่อยเซ อยากเจอมึงมานานแล้วไอ้เหี้ย ดูดิว่ามันจะเอาโดนไปดิ ช็อตแม่งไปดิเป็นไงล่ะมึงฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะช็อตไปดิ ยังดีนะที่มีไม้เหล็กอะใช้มันมีประโยชน์หน่อยโอเคครับตรงนี้เอาอาหารหมาไปครับ โอเคนะที่กูช็อตไว้อะ โอเคมาแม่งมัน stun ไม่นานอ่ะเอ้ยเนี่ยเก็บก่อนโอ้ยเพื่อนไปเอาไหมเลยนั่นแหละดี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 เพื่อนโอเคอย่างน้อยก็สามัคคีคือพลังอ่ะ ไม่ใช่รอบก่อนนะไม่ใช่รอบก่อนแม่งตายอนาถกูไม่เอานะ รอบนี้ต้องสามัคคีบ้างสิเพื่อน ยังดีนะ มาใส่ไปเลยรีบใส่รีบใส่ก่อนที่แม่งจะมาโอเคเหลืออาหารหมาครบแล้วนะเหลือโซสุดท้ายละเหลือแค่อันสุดท้ายเอาเดี๋ยวกูเอาไม้เหล็กก่อนแล้วกัน คือผมต้องเอาไว้ป้องกันตัวก่อนไงเผื่อไอ้ฆาตกรมันมาไงจะได้แบบเอาไปช็อตใส่มันไงโอเคยังดีมา <laughs> กูไม่กลัวมึงแล้วกูบอกเลยถ้ามึงเข้ามามึงโดนไม้เหล็กกูแน่กูบอกไว้ตามตรงนะมึงเข้ามามึงโดนกูอ่ะ มึงอยู่ไหนมึงออกมาดิโธ่คิดว่าจะแน่ กูคิดว่ามึงจะไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนมึงออกมา คิดว่าจะแน่ครับโธ่ มึงออกมาดิครับพี่สงสัยกลัวไม่เลยกลัวดิ ไอ้กลางเลยนะครับกูคิดว่าจะแน่ โอ้ คือผมต้องใช้ก่อนไงเอาง่ายๆคือผมถืออยู่ไง สามารถกดแตกปล่อยได้นะ มาโอ้โหเพื่อนบางคนแม่งก็เหลือแค่ชีวิตเดียวไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนมันช่วยจริงปะเนี่ยโอ้โหคือแบบมึงช่วยจริงปะเนี่ยคือมึงให้กูช่วยคนเดียวนี่นะมึงบ้าไปแล้วไอ้ชาย อ๋ออ้าวทำให้ฆาตกรตกใจเวลา10 วินั่นไง โอ้ไม่ต้องใช้แม่งแล้วเสียเวลาโอ้มึงเอาไปเถอะเพื่อนอะ มา เดี๋ยวผมจะหาไอ้อะไรนะ โอ้โหมันสตันแค่10 วิเองอะ ไม้เหล็กกูทิ้งแม่งไปแล้วกัน มันเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่แหละถ้ามันจำเป็นจริงอะ มา โอ้โหแล้วมันมาอะไรตรงนี้วันนี้ โอ้ย กูกะจะถือตั้งแต่แรกนะแต่มึงดันไปทิ้งนี่ไงโอ้โหเวละ โอ้ยังดีนะที่กูรอดมาได้อ่ะไอสัตว์มา แล้วเพื่อนมันช่วยจริงปะเนี่ยคือมึงแบบไม่ช่วยเลยอ่ะ โอ้ ไอห่าลากเอ้ย นะครับมึงช่วยจริงปะเนี่ยโอ้โหคือแบบมึงแบบ คือมึงช่วยจริงปะเนี่ยถามจริงไอ้ชาย โอ้โหมึงไม่ช่วยกูเลยเนี่ยขาดเหลือหลายชิ้นมากเนี่ยมึงเสือกไม่ช่วยแล้วมึงแบบทำเหี้ยอะไรอยู่ เอาโหแล้ว เดี๋ยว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 เว้ย เหี้ย อะไรนี่โอ้โหแล้วเพื่อนมึงมาแย่เลยตอนนี้วะ โอ้โหตายแล้วชีวิต เว้ยนั่นไงเสียไปดอกหนึ่งละไอ้เหี้ย มึงก่อนจะช่วยเนาะมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ ไอ้ชาย แม่งเสียไปดอกหนึ่งแล้วเพราะพวกมึงเลย มึงรู้ไหม เอานี่เหรอมึงช่วยจริงวะเนี่ยโอ้โหมึงดูครับแม่งกวนตีนอะ หรือว่ามันต้องเอาช่วยตัวเองหรือเปล่าวะคือแบบ ถ้าเป็นเพื่อนมันน่าจะช่วยแหละแต่ว่ามันน่าจะแยกคนละส่วนหรือเปล่าคือเราต้องช่วยเหลือตัวเองหรือเปล่าวะคือเพื่อนมันก็น่าจะช่วยแหละครับแต่ว่าคือทำไมมันไม่ขึ้นวะผมงงไอ้เหี้ยมันจำกัด player หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะโอเคตรงนี้มีเค้กตรงนี้ก็เอาเค้กไปมึงอย่ามาตอนนี้นะไอ้สัตว์ โอเค เหลือ2ชิ้นแล้วตรงเนี้ยแต่ผมขาดแมวไปอ่ะแมวอ่ะโอ้โหคือแค่ตัวเดียวเองเหลือ2ชีวิตแล้วเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยมึงไม่ต้องมานะกูขอร้อง โอ้โหโดนเพื่อนแย่งคิวอีไอ้เหี้ย มา แล้วฆาตกรแม่งก็เสือกโกงอีกนะแม่งมีแบบทำการให้กูเดินช้าด้วยนะเอาง่ายๆแม่งโคตรโกงอะ skill มันอะแต่ละอย่างมึงโอเคตรงนี้ต้องใช้หมาจิ้งจอกนะอันนี้ใช้แมวนะโอเคมันก็จะครบละ นี่โซนนี้ครบแล้วนะเหลือไอโซนไม้เท้าเดี๋ยวค่อยหากันนี่รับไปโอเคเรียบร้อย <laughs> ได้มาแล้ว1อันครับ แต่ผมขาดอะไรรู้ไหมนี่เอาเค้กไปเค้ก ถ้ามันไม่จำเป็นจริงก็โยนทิ้งได้นะครับ มา หรือว่ามันแยกคนละส่วนหรือเปล่าวะคือเพื่อนมันก็ช่วยก็จริงแหละแต่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นก็แปลกนะโอเคกูขอแอบก่อน โอ้ยเฮียเพื่อนหนีไปแล้วโอ้โหเหลือแค่กูคนเดียวแน่เลยเหรอทรงละต้องรีบไปแล้วต้องชมเดี๋ยวเพื่อนแม่งก็จะไปหมดแล้วเหลือถ้าเหลือกูคนเดียวถ้ากูไม่รอดไม่รู้จะว่าละ โอเคตรงนี้ใช้เค้กไหมไม่ใช่ เค้กน่าจะเอาไปแล้วหรือเปล่าโอเคเอาออกไป ตรงนี้ต้องใช้อะไรอ่ะใช้ยาครับ โอเคยาอยู่ไหนยา อันนี้ใช่ไหมยากระปุกเนี่ยยากระปุกโอเค ตรงนี้มีไม้เท้านะไม้เท้าก็ โอเคไม้เท้า โอเคใส่ไปรีบใส่ก่อนที่แม่งจะมาตรงนี้ต้องหาผักกาดอยู่ไหนผักกาดไอ้ผักกาดแบบ อยู่ไหนวะผักกาดไหนวะผักกาดมึงเนี่ยทิ้งไปดิ นี่ไงบล็อกโคลี่เนี่ยบล็อกโคลี่โอเค ได้มาแล้วบล็อกโคลี่ครับ กูก็เรียกผิดเนาะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ผักกาดหรอกได้มาแล้วเหลือแค่อีกตัวเดียวครับ มาแต่ต้องระวังไอ้เคียนั่นด้วยนะคือมันมีไม้เหล็กเปล่าวะคือจะเอาไปดูดมันซะหน่อยโอเคเดี๋ยวผมเอาไม้เท้าก่อนเลยนะ เอาแค่ไม้เท้าก่อนจะได้ไม่ต้องเดินให้เสียเวลาครับ มาเลยมึงไอ้สัตว์ ถ้ากูได้ไม้เหล็กเมื่อไหร่มึงเสร็จกูไปแน่กูบอกเลย มันสตันแค่10 วินะไอเนี่ย ไอ้นี่ครบยังวะเฮ้ยมันมาก็คืออย่ามึงอย่านะมึงอย่านะโอเคกูแอบก่อน <laughs> ตรงนี้โอ้โหไม่ใช่ตรงเนี้ย มันเป็นอะไรต้องหาเหตุอีกโอ้โหแต่ละอย่างมึงเนาะจะรอดไหมเนี่ยกู โอเคมึงไปนะ โอเคตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เก็บยังวะเฮ้ยโอ้โหอย่ามึงอย่าโอเคยังดีที่เป็นคนอื่นโอเค โอ้โห เฮ้ยอะไรโหไม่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  อย่ามึงอย่า โอเค ต้องอู้หูอะไรครับเนี่ย มาใส่ก่อนรีบใส่รีบใส่โอเคผ่านแล้วเหลือแค่อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้าย เนี่ยเหลือแค่หมาจิ้งจอกเนี่ย โอเคมารีบไปก่อนรีบไปก่อนโอ้โหมันมาแล้ว เฮีย อย่ามึงอย่าใช้ skill แล้วกูขอร้อง เฮียไม่รู้มันจะใช้หรือเปล่าเนี่ยคืออีกเรื่องนึงเฮ้ยมันตามแต่กูคนเดียวอะชิบหายแล้วไง โอ้โหยังดีที่รอดอยู่ เฮ้ยโอ้โหมันไปเรียกคนอื่นอยู่โอเค จังหวะนี้แหละไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะกูกลัวเขาหวังนะโอเคอีกนิดเดียว ใส่ไปดิ โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วอีกนิดเดียวจะไปได้ละ โอ้โหก่อนจะผ่านคิดดูท่านผู้ชม ยังดีที่ผ่านมาได้โอเคไปเลยรีบไปรีบไปรีบไปหลบไปดิโอเคเรียบร้อยผ่านแล้วครับ ก่อนจะผ่านท่านผู้ชมโอ้ลุ้นเอาเรื่องไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ ผ่านแล้วครับผู้ชม ในสุดก็ผ่านสักทีโอ้โหกูตายไปรอบนึงครับแต่ยังดีที่แบบครั้งนี้เราก็ผ่านมาได้แล้วนะโอเคครับมาดูดีครับว่าเพื่อนมีไหมโอ้โหไม่มีแล้วครับคือบางคนก็หนีรอดไปได้นะแต่บางคนก็โดนแบบเพื่อนตอกไปก็มีครับโอเคเนาะก็คลิปนี้เราก็กลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเกมนี้แม่งน่าจะหายไปนานเลยครับเมื่อก่อนไอ้เกมนี้มันมีภาค2นะคือไอ้ภาคแรกผมเคยเล่นตั้งแต่1-2 ปีที่แล้วนะครั้งนี้ผมกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะเอาง่ายๆโคตรโคตรโคตรคิดถึงเลยเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตาม part ใหม่ใน part หน้าจะเป็น part อะไรต่อไปก็ติดตามชมได้นะครับ ก็คลิปนี้เราไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับผม เอาปิดคลิปดิไอ้โง่